การสวดบูชาปู่ศรีสุทโธ เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณกาล เชื่อกันว่าคนที่ศรัทธากราบไหว้บูชาหลวงปู่ศรีสุทโธเป็นประจำนั้น ท่านจะดลบันดาลให้สมหวังดังปรารถนา จะขอโชคลาภ ขอเงิน ขอทรัพย์ ขอหวย ขอลอตเตอรี่ ท่านก็ดลบันดาลให้ ดังที่เราได้ยินได้ฟังจากผู้คนมากมาย ที่ร่ำรวยสมหวัง ถูกหวยรวยเบอร์ จากการสวดคาถาบูชาหลวงปู่ศรีสุทโธ ในการสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธที่บ้านของเรานั้น ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะท่านมีฤทธิ์อำนาจมาก สามารถรับรู้คำขอพร จากผู้ที่มีความศรัทธา ไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งใด สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอา คาถาบูชาปู่ศรีสุทโธ มาฝากกัลยาณมิตร เพื่อได้นำไปสวดบูชา ขอพร ขอโชคลาภ ขอหวย ขอเลขลอตเตอรี่ และขอให้ท่านคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เสริมอำนาจบารมี เสริมสิริมงคล เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ หลวงปู่คำพันธ์ยืนยันว่าพญาศรีสุทโธนาคราช และอำมาตย์ทั้งหก จะแสดงฤทธิ์ช่วยผู้ที่บูชาศรัทธาในพญานาค ให้ผ่านพ้นอันตรายจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นหลังจากท่านมรณภาพไปแล้วสามปี หลังหลวงปู่มรณภาพได้สามปี บ้านเมืองจะเริ่มวุ่นวาย เดือดร้อน ให้พวกเจ้าศรัทธาและบูชาพญานาค ก็จะพ้นวิกฤตนั้นได้ หลวงปู่คำพันธ์บอกว่า จงสังเกตดูให้ดี จะเห็นความวุ่นวายเดือดร้อน จะปรากฏขึ้นเรื่อยๆ หลวงปู่คำพันธ์มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พยากรณ์นี้สอดคล้องกับพยากรณ์โบราณ ของเจ้าราชครูหลวงโพนสเม็ก พระครูขี้หอม ผู้บูรณะพระธาตุพนม ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสองร้ ร้อยสามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมืองไทยจะเกิดวิกฤตจนถึงขั้นอาจตกต่ำลงไป ยายชีนวลวัดภูค้องคำ อายุ เก้าสิบ กว่าปี อดีตเพื่อนสำเร็จตัน ศิษย์สำเร็จลุน ได้ย้ำพยากรณ์นี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่า เริ่มแล้วนะ เขาของความวุ่นวายเดือดร้อน จะปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนอีกห้าปีข้างหน้า ถ้าเป็นผู้อยู่ในศีลธรรมจะปลอดภัย จากข้อมูลต่างๆ ทั้งข้อมูลทางธรรมะ และทางวิทยาศาสตร์ ตลอดจนการติดต่อจากนาคาธิบดี ให้ทราบว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่ ใกล้เข้ามาทุกขณะ ขอให้หลวงพ่อสร้างวัตถุมงคล รูปนาคราชขึ้น เพื่อเป็นเครื่องหมายบอกพิกัดตำแหน่งของผู้ปฏิบัติธรรม ให้พญานาคราชได้รับรู้ บางท่านสงสัยว่าการเคารพบูชาพญานาค ซึ่งไม่ใช่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะผิดหรือไม่ ความจริงแล้ว เราก็เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ตามปกติ เพียงแต่เคารพพญานาคเพิ่มเติม ในฐานะเหมือนกับที่เราเคารพผู้อาวุโสกว่า เคารพผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เพราะพญาศรีสัตนาคราช ตลอดจนบริวาร เป็นผู้ปฏิบัติธรรม และปวารณาตนปกป้องพระพุทธศาสนา เป็นนาคราชสัมมาทิฏฐิ คู่ควรต่อการเคารพได้ คนโบราณเชื่อว่าพญานาคสามารถบันดาลโชคลาภให้ผู้ที่ศรัทธาเคารพบูชาเป็นประจำ ซึ่งก็มีประจักษ์พยานมากมาย ที่ได้รับโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์จากหลวงปู่ศรีสุทโธ จนทำให้มีผู้คนหลั่งไหลไปสักการะกราบไหว้บูชามิได้ขาด ความจริงสิ่งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับกรรมและวาระของแต่ละบุคคลด้วย ส่วนพญานาคนั้น ท่านเป็นผู้ที่สามารถเข้าถึงทรัพย์ในดินและสินในน้ำ สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ จึงมีความเป็นเลิศในด้านโชคลาภและการช่วยเหลือของพญานาคจะมีข้อจำกัดน้อยกว่าพระ ท่านสามารถช่วยเหลือเรื่องต่างๆได้มากมาย แต่ไม่เกินกฎแห่งกรรม ปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธ ท่านใจดีมีเมตตามาก จากที่สัมผัสด้วยความรู้สึก ท่านรักลูกหลานทุกคน แต่อยากให้เราทุกคนนั้นตั้งใจปฏิบัติธรรม ตามที่ลูกหลานพญานาคทุกคนควรทำ มันระลึกถึงท่าน ท่านจะคุ้มครองเรา ซึ่งเป็นลูกหลานของท่าน วิธีสวดบูชาปู่ศรีสุทโธที่บ้านของเรา ในกรณีที่เราไม่ได้เดินทางไปสักการะท่านที่คำชะโนด ก่อนนอนให้ชำระร่างกายให้สะอาด ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ห้ามมีอารมณ์ขุ่นมัว จากนั้นให้ระลึกถึงปู่ศรีสุทโธ การบูชาเริ่มจากตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธเก้าจบ จากนั้นให้อธิษฐานขอพร ขอโชคลาภ ขอหวย ขอให้ท่านมาดลบันดาลจิตใจ ให้ฝันถึงเลขหวยลอตเตอรี่ และขอพรให้ทำมาค้าขายร่ำรวย ทำกิจการงานใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้ท่านคุ้มครองครอบครัว ลูกหลานญาติมิตร ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกประการ หากกัลยาณมิตรพร้อมแล้ว ขอเชิญน้อมจิตตั้งสมาธิ ระลึกถึงหลวงปู่ศรีสุทโธ แล้วสวดมนต์บูชาไปพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตตัง หลังจากสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธเสร็จแล้ว ให้ขอพรขอโชคลาภ จากนั้นให้นั่งสมาธิ และสวดมนต์แผ่เมตตา เพื่อแผ่อุทิศบุญนั้นให้ท่านหลวงปู่ศรีสุทโธ โดยหลังจากสร้างบุญเสร็จแล้ว ให้กล่าวว่า ลูกขออุทิศบุญที่ได้นั่งสมาธิ และสวดมนต์แด่องค์ปู่ศรีสุทโธ ขอองค์ปู่โปรดอนุโมทนาในบุญนี้ด้วยเทอญ เคล็ดลับการสวดคาถาบูชาปู่ศรีสุทโธนั้น เราควรทำสมาธิและสวดมนต์เพื่อช่วยเพิ่มกำลังบุญ พร้อมทำจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น และสามารถเข้าถึงพ่อปู่ศรีสุทโธได้ง่ายขึ้น เพราะการทำสมาธิและสวดมนต์เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทาน หรือการบวงสรวงด้วยสิ่งของที่มีค่ามีราคาเสียอีก อีกทั้งเราควรสวดมนต์ทำสมาธิ เพื่ออุทิศบุญแด่ปู่ศรีสุทโธเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยนะคะ ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ได้สวดมนต์บูชากราบไหว้ปู่ศรีสุทโธแล้ว จะประสบผลสำเร็จดังที่ปรารถนาทุกประการ ขอบุญกุศลจงบังเกิดแด่ผู้ฟังกัลยาณมิตร ที่คิดดีทำดี พูดดีทุกท่าน ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงมีแด่ทุกท่านด้วยเทอญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขออำลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ